Gen C Reporter วันนี้ไปดูความพยายามในการฟื้นฟูทะเลสาบสงขลาของชาวบ้านบ้านท่าเสาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับด้วยการทำแนวเขตอนุรักษ์เพื่อแก้ไขปัญหาการลดลงของสัตว์น้ำที่ส่งผลกระทบต่อชาวประมงติดตามจากรายงานของนักศึกษานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับ
กลุ่มอนุรักษ์ฟาร์มทะเลหมู่สอง บ้านท่าเสา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา เป็นกลุ่มอนุรักษ์ที่เกิดจากจิตอาสาในพื้นที่รวมกลุ่มกันฟื้นฟูทรัพยากรในพื้นที่ทะเลสาบสงขลา จากที่ชาวประมงประสบปัญหาในการจับสัตว์น้ำ ทำให้รายได้ของชาวประมงลดลงอย่างมาก จนหลายครอบครัวเลิกประกอบอาชีพการประมง
เดิมทีเราย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่ผ่านมา ก่อนที่เราจะมีเขตอนุรักษ์เนี่ย ทะเลสาบถึงขั้นวิกฤตตรงที่ว่า คนในหมู่บ้านเนี่ย ต้องออกไปหางานทำที่โรงงานกันทั้งๆที่ว่าเป็นลูกทะเลแต่ต้องไปทำงานโรงงานพวกบังก็เลยนั่งคิดกันว่า เราจะทำยังไงเราจะทำยังไงแบบจะให้มีทรัพยากรนั้นกลับมาเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยรวมตัวกันในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า รวมตัวกันเล็กๆก่อน สองสามคนนั่งคิดกันคุยกันจากนั้นก็ เริ่ม ชวนคนที่เขาเห็นด้วยว่าจะเอาไหมเรามาทำเขตอนุรักษ์กันมาทำอนุรักษ์กัน
การฟื้นฟูทรัพยากรในทะเลสาบสงขลาของชาวบ้านมีหลายรูปแบบ เช่น การทำเขตอนุรักษ์ การทำบ้านปลา และการทำฟาร์มทะเล โดยใช้ไม้ไผ่ปักล้อมรอบเพื่อบ่งบอกอาณาเขต ส่งผลให้ทรัพยากรสัตว์น้ำเริ่มกลับมามีจำนวนมากขึ้น ชาวประมงมีรายได้เพิ่มขึ้น
การทำเครื่องมือแต่ละอย่างใช่ไหมมันทำเข้ามาถึงฝั่งเลย คนมาดูแลตัดไปเลยที่ตรงนี้ไม่มี มีแต่คน จ้องจะเอาอย่างเดียว จะจับอย่างเดียว พอเรามา เริ่ม ทำบ้านปลา แล้วกุ้งปลาก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ออกไปก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่คุ้ม
การชาวบ้านมีรายได้เมื่อเมื่อสองปีที่ก่อนนั้น มันไม่มีปลาใช่ไหมปลาบอกแล้วมันจะไม่มีพอเริ่มอนุรักษ์ขึ้นมา ปลาบอกมันเพียงไปว่า ชาวบ้านออกไปนอกนี่เลยได้ขึ้นเป็นหมื่นหลังคืนนั่นนะ
ก็เป็นอีกหนึ่งความพยายามของคนในชุมชน ในการเพิ่มความสมบูรณ์ของทรัพยากรสัตว์น้ำ และสร้างความมั่นคงทางอาหารที่ยั่งยืนต่อระบบนิเวศต่อชุมชน ที่สำคัญพื้นที่นี้ยังเปิดเป็นพื้นที่เรียนรู้การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้กับคนที่สนใจอีกด้วยค่ะ